ธรรมะคลายโศก จะขอยกตัวอย่างเรื่องพระปฏาจาราเถรี หญิงบ้าผู้บรรลุอรหันต์ พระปฏาจาราเถรี ในอดีตชาติหนึ่งของพระปฏาจาราเถรีนั้น เคยเกิดในตระกูลเศรษฐีที่เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมาย ภายในเมืองหงสาวดี จึงเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยความสุขสบายอย่างมาก คราวนั้นเป็นยุคสมัยของพระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมมุตตระ ผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวง ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว มีอยู่วันหนึ่งนางได้ไปเข้าเฝ้าพระปทุมมุตตระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมเทศนาจากพระองค์แล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสยิ่งนัก จึงประกาศถือเอาพระพุทธองค์เป็นสรณะ หรือว่าที่พึ่งที่ระลึกถึง วันนั้นเองพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญภิกษุณีรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีความละอายต่อบาป เป็นเยี่ยม เป็นผู้ตั้งมั่นคงที่แล้ว ฉลาดคล่องแคล่วในกิจที่ควรและไม่ควร ว่าเป็นผู้เลิศยอดในการทรงวินัย ยิ่งกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ด้วยการพบเห็นเช่นนั้น นางจึงบังเกิดจิตยินดีปรารถนาตำแหน่งอย่างนั้นบ้าง จึงมุ่งสั่งสมบุญบารมีเอาไว้ให้มาก โดยนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่สงฆ์ถวายภัตตาหารให้ฉันตลอด7 วัน และในวันสุดท้ายเมื่อนางถวายวัตถุทานอันได้แก่บาตรและจีวรแล้ว ได้ซบศีรษะลงที่พื้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เป็นนายกหรือว่าผู้นำของโลก พระองค์ทรงสรรเสริญภิกษุณีใดไว้ในตำแหน่งผู้ทรงวินัยอันประเสริฐ ถ้าตำแหน่งนั้นจะสำเร็จแก่หม่อมฉันบ้าง หม่อมฉันตั้งใจมั่นจะเป็นเช่นภิกษุณีนั้น พระปทุมมุตตระพุทธเจ้าได้ตรัสกับนางว่า นางผู้เจริญ อย่าหวั่นใจเลย จงเบาใจเถิด นางจะได้ตำแหน่งนั้นในอนาคตนับจากนี้ไปอีกแสนกัป หนึ่งกัปเท่ากับโลกวอดวายหนึ่งครั้ง จะมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก นางจะได้เป็นภิกษุณีธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น โดยมีนามว่าปฏาจารา ได้ฟังเช่นนั้น นางยิ่งเกิดศรัทธามีใจเบิกบานยินดีอย่างยิ่ง ตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาธรรม บำรุงแด่พระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ตลอดจนตลอดชีวิต ด้วยกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้แล้ว นางจึงเวียนว่ายตายเกิดเป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กระทั่งได้เกิดเป็นมนุษย์ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะผู้มีสาวกมากมาย ประเสริฐกว่าพวกบัณฑิตทั้งหลาย คราวนั้นนางได้นามว่าภิกษุณี เป็นพระธิดาองค์ที่3ของพระเจ้า กิกิ ผู้เป็นใหญ่ในแคว้นกาสี ครองราชย์ในพระนครพาราณสีอันอุดมสมบูรณ์ และพระองค์ทรงเป็นอุปถากของพระศาสดาด้วย พระนางภิกษุณีจึงมีโอกาสได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์เสมอ กระทั่งเกิดจิตยินดีพอใจจะบรรพชา แต่พระราชบิดามิได้ทรงอนุญาต พระนางจึงถือประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิต เพลิดเพลินอยู่ด้วยการอุปถากพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็ด้วยกรรมดีและการตั้งจิตใจไว้มั่น นางได้เวียนว่ายตายเกิดในสวรรค์จนถึงที่สุดของชาติสุดท้ายของนาง เป็นยุคสมัยของพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดม นางได้เกิดอยู่ในตระกูลเศรษฐีที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มหาศาลในพระนครสาวัตถี ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้ตามอำเภอใจ ครั้นเติบโตเป็นสาว นางปฏาจาราได้พบปะรักใคร่หนุ่มชนบทที่ยากจนคนหนึ่ง ตกอยู่ในอำนาจความรักกุ้มรุม จึงได้แอบหนีไปอยู่กินกับเขาในชนบทที่ห่างไกล ทั้งสองช่วยกันทำมาหากิน นางปฏาจาราต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเหนื่อยยาก เพราะชีวิตไม่เคยลำบากมาก่อน จนกระทั่งนางตั้งท้อง ครั้นเมื่อท้องแก่นางเกิดความหวาดหวั่นในการคลอดลูก ปรารถนาจะไปหามารดาของตน ได้ครุ่นคิดในใจว่าเราน่าจะกลับไปเยี่ยมเยียนบิดามารดาบ้าง นางจึงเอ่ยปากขอให้สามีช่วยพาไป แต่สามีของนางมักจะพูดผัดเพี้ยนเสมอว่า เดี๋ยววันนี้จะไป พรุ่งนี้ค่อยไปเถอะ ทำให้นางคิดว่าสามีไม่ยอมพาไปเป็นแน่ ดังนั้นเมื่อสามีออกไปนอกบ้านแล้ว นางจึงพกสัมภาระที่จำเป็นติดตัว บอกคนคุ้นเคยข้างบ้านไว้ ว่าช่วยบอกสามีของนางด้วย นางจะกลับไปเยี่ยมบิดามารดา แล้วออกเดินทางไปทันที ฝ่ายสามีพอกลับมาบ้านไม่พบภรรยาก็ตกใจ รีบไถ่ถามผู้คนจนทราบเรื่อง จึงได้สติตำหนิตัวเองว่า เพราะเราผิดเองโดยแท้ จึงออกติดตามไปโดยเร็ว ไปทันกันในระหว่างทาง เป็นเวลาที่นางปฏาจาราซึ่งท้องแก่เกิดเจ็บท้องขึ้นมาพอดี จึงได้คลอดลูกณที่นั้น เมื่อคลอดลูกแล้วนางก็หมดความขวนขวายที่จะไปเยี่ยมบิดามารดา สามีจึงพานางกับลูกเดินทางกลับไปยังบ้านของตน อยู่ต่อมาจนกระทั่งนางตั้งท้องลูกคนที่สอง เมื่อท้องแก่แล้วก็ปรารถนาที่จะไปคลอดลูกยังบ้านของบิดามารดาอีก คราวนี้นางมิได้บอกสามีเลย แต่พอสามีของนางเข้าไปป่า นางจึงฝากบอกเพื่อนบ้านไว้ แล้วพาลูกชายคนแรกออกจากบ้านเดินทางไปยังนครสาวัตถีเพียงสองคนแม่ลูกเท่านั้น กว่าสามีของนางจะรับรู้ข่าว กว่าจะติดตามไปทันในระหว่างทาง ก็เป็นเวลาเดียวกับเมฆฝนหมู่ใหญ่ดำครึ้มเต็มท้องฟ้า แล้วห่าฝนก็ตกลงมาไม่ขาดสาย สายฟ้าก็แลบแบบปาบไปรอบๆบริเวณ ตามด้วยเสียงฟ้าคำรามดังสนั่นหวั่นไหว ขณะนั้นเองลมกัมมัชวาตหรือว่าลมแห่งเวลาคลอดลูก ได้ปั่นป่วนบังเกิดแก่นางปฏาจารา ทำให้นางเจ็บปวดท้องสุดที่จะทนได้ รีบร้องบอกกับสามีว่า พี่จ๋าช่วยทำที่กำบังฝนให้ฉันหน่อยเถิด ฉันกำลังจะคลอดลูกของเราแล้ว สามีของนางจึงรีบหาดูที่ทางครั้นพบพุ่มไม้แห่งหนึ่ง เหมาะเป็นที่กำบังฝนได้บ้างจึงตรงเข้าไปจัดเตรียมพุ่มไม้นั้น แต่ทันใดก็ปรากฏงูพิษร้ายตัวหนึ่งซึ่งหลบอยู่ในที่นั้น ฉกกัดเขาในทันที เขาล้มลงนอนตายอยู่ที่ตรงนั้นเอง ฝ่ายนางปฏาจาราซึ่งกำลังทุกข์หนัก รอคอยสามีหาที่กำบังให้ ในที่สุดก็คลอดลูกน้อยออกมา แล้วโอบลูกน้อยที่ร้องไห้จ้าไว้แนบอก แล้วอาศัยร่างของตนเป็นที่กำบังฝนให้แก่ลูกอีกคนด้วย นางพยายามปกป้องคุ้มครองลูกทั้งสอง ทนลมทนฝนอยู่ตลอดทั้งคืน เช้ารุ่งขึ้นฟ้าสว่างแล้ว ฝนหยุดตก นางกล่าวกับลูกคนโตว่า ลูกแม่พ่อของเจ้าเดินทางไปทางนั้น เราตามไปหาพ่อเจ้าด้วยกัน นางไปตามทิศทางนั้น ครั้นได้พบสามีนอนตายอยู่ที่พุ่มไม้ จึงร้องไห้เสียใจคร่ำครวญว่า เพราะฉันทีเดียวทำให้พี่ต้องตาย เมื่อหมดที่พึ่งเสมือนเป็นคนกำพร้า นางจึงหวังที่จะเดินทางไปหาบิดามารดา นางจูงลูกคนโตและอุ้มลูกคนเล็กเดินไปจนถึงแม่น้ำน้อยแห่งหนึ่ง ซึ่งน้ำเชี่ยวลึกประมาณเอวของนาง จึงตัดสินใจพาเอาลูกน้อยข้ามไปฝั่งโน้นก่อน ให้ลูกคนโตรออยู่ฝั่งนี้ พอไปถึงฝั่งโน้นนางให้ลูกน้อยกินนม แล้ววางลูกไว้ที่ริมฝั่ง ตัวเองฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวหมายกลับมารับลูกคนโต ขณะที่นางอยู่กลางแม่น้ำนั่นเอง มีเหยี่ยวใหญ่ตัวหนึ่งบินหากินอยู่แถวนั้น พอเห็นเด็กอ่อนนอนอยู่ริมฝั่ง เป็นเสมือนชิ้นเนื้ออันโอชะ มันจึงโผบินลงโฉบเหยื่อทันที นางปฏาจาราเหลียวมองเห็นเช่นนั้นด้วยความตกใจ และไม่รู้จะช่วยลูกน้อยได้อย่างไร นางจึงร้องตะโกนไล่เหยี่ยวด้วยเสียงดังสุดชีวิตของนาง พร้อมทั้งหันกลับเดินลุยน้ำกลับไปและชูมือขึ้นกวัดแกว่งไล่เหยี่ยว ปากก็ส่งเสียงร้องตลอดเวลา ลูกคนโตที่คอยอยู่เห็นแม่ยกมือส่งเสียงดังแล้วหันกลับไปฝั่งโน้น ก็เข้าใจผิดคิดว่าแม่คงเรียกให้ข้าม น้ำตามแม่ไป จึงก้าวลงแม่น้ำตามไปทันที ตอนนั้นเองเหยี่ยวก็ใช้กรงเล็บอันแหลมคมขยุ้มตัวลูกน้อยจนร้องไห้จ้า แล้วเอาบินหนีไปในอากาศ โดยที่นางไปยังไม่ถึงฝั่งโน้นเลย ทำให้นางเศร้าโศกเสียใจใหญ่ ครั้นได้สติคิดถึงลูกคนโตขึ้นมาได้ รีบหันกลับไปดู ก็พบเห็นว่าลูกชายคนโตกำลังถูกกระแสน้ำเชี่ยวภายหลังฝนตกหนัก พัดพาจมหายไปกับสายน้ำแล้ว สุดแสนเศร้าใจนัก นางหมดอาลัยตายอยากในชีวิต เหลือสายใยชีวิตเพียงสายเดียวคือหวังอาศัยบิดามารดา เป็นที่ปลอบใจเท่านั้น จึงเดินทางต่อไปยังพระนครสาวัตถี พอไปถึงก็ได้รับข่าวร้ายว่า ทั้งเศรษฐีกับภรรยาและบุตรชายของเศรษฐีทั้งสามคน ประสบอุบัติเหตุเพราะคืนที่ฝนตกหนักมีพายุฝนลมแรง พัดเรือหลังหนึ่งพังล้มลงพอดีทับถูกคนทั้งสามถึงแก่ความตาย ได้ถูกนำไปเผาที่เชิงตะกอนเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางปฏาจาราแทบล้มทั้งยืนถึงกับใจแหลกสลาย อัดแน่นเปี่ยมล้นด้วยความเศร้าโศกมหาศาล ในใจมีแต่ครุ่นคิดว่าลูกสองคนของเราตายแล้ว ผัวของเราก็ตาย พ่อแม่พี่ชายของเราก็ตาย ทุกคนตายกันหมดสิ้น แล้วเราเล่าทำไมยังไม่ตาย นางเริ่มสับสนเสียสติ ด้วยความเสียใจสุดขีดนั่นเอง ทำให้ไม่ค่อยได้กินได้นอนจนร่างกายซูบผอมตัวเหลืองซีด ตรอมใจไร้ที่พึ่งพิง เป็นคนบ้าผ้าไม่นุ่ง เที่ยวเดินไปทั่วพระนคร บางคนพบนางแล้วก็ขับไล่ บางคนก็โยนขยะใส่ บางคนก็ขว้างด้วยดินหินท่อนไม้ วันหนึ่งนางปฏาจาราได้เดินเข้ามายังพระวิหารที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ ผู้คนจึงพากันกล่าวว่า อย่าให้หญิงบ้าเข้ามาที่นี่ แต่พระศาสดาตรัสห้ามว่า อย่าห้ามนางเลยให้นางเข้ามาเถิด เมื่อนางเข้ามายืนอยู่ในที่ไม่ไกลนัก พระศาสดาทรงเรียกสติของนางให้กลับคืนทันที เจ้าจงมีสติเถิด อย่าโศกเศร้าถึงบุตรสามีบิดามารดาพี่ชายที่ตายไปแล้วเลย จงเบาใจจงแสวงหาตัวของตัวเองเถิด เจ้าทุกข์เดือดร้อนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะไม่ว่าเครือญาติหรือใครๆก็ไม่อาจห้ามกั้นความตายได้เลยว่า อย่าเกิดขึ้นกับผู้ที่ถึงที่ตาย ดูก่อนปฏาจารา น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ยังมีปริมาณน้อย น้ำตาจากความเศร้าโศกของคนที่ถูกทุกข์กระทบแล้วนั้น มีปริมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก ฉะนั้นเหตุใดเจ้าจึงยังประมาทอยู่เล่า พระศาสดาตรัสถึงความเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับความทุกข์ที่ควรจะเบื่อหน่ายหาที่สุดจบให้ได้ ทำให้โศกของนางทุเลาลง ได้สติขึ้นมาทันที พระศาสดาเห็นโอกาสดีแล้วจึงแสดงธรรมอีกว่า สัจจะหรือว่าความจริง ธรรมะความดี อหิงสาการไม่เบียดเบียนทำร้าย สัญญมะการสำรวมในศีล ธรรมะการฝึกข่มกิเลสในใจ มีอยู่ในผู้ใดพระอริยะทั้งหลายย่อมคบผู้นั้น นั่นเป็นอมตะธรรม คือธรรมที่ไม่ตาย คือพระนิพพาน ในโลกบัณฑิตรู้ใจความข้อนี้แล้ว ย่อมสำรวมในศีล รีบเร่งชำระทางไปพระนิพพาน นางตั้งจิตพิจารณาไปตามธรรมของพระศาสดา พอได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นจบก็ได้บรรลุธรรมตั้งอยู่ในฐานะของพระโสดาบันทันที จึงทูลขอบรรพชากับพระศาสดา ครั้นบวชแล้วไม่นานแม้จะพยายามบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ก็ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทำให้ปฏาจาราภิกษุณีคิดขึ้นว่า ชาวนาทั้งหลายไถนาด้วยไถ หว่านพืชลงบนผืนดิน หาทรัพย์เลี้ยงบุตรภรรยาได้ ก็แล้วเราเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ทำตามคำสั่งสอนของพระศาสดา ไม่เกียจคร้าน ไม่มีใจฟุ้งซ่าน เหตุใดจึงยังไม่อาจบรรลุพระนิพพานได้ คืนหนึ่งขณะที่กำลังตักน้ำมาล้างเท้า ปฏาจาราภิกษุณีเห็นน้ำล้างเท้าไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ คือจากฝ่าเท้าลงไปสู่พื้นดินแล้วซึมหายไป แม้จะตักมาล้างเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็ตาม น้ำก็ยังคงซึมหายไปเช่นเดิม จึงได้ยึดน้ำนั่นแหละเป็นนิมิต ทำจิตให้เป็นสมาธิกำหนดวัยทั้งสามเปรียบเสมือนน้ำที่ล้างเท้าทั้งสามครั้งนั้นคือสัตว์โลกทั้งปวง แม้ปฐมวัยก็มีตาย แม้มัชฌิมวัยก็มีตาย แม้ปัจฉิมวัยก็ต้องตาย สัตว์โลกล้วนมีความตายเป็นของธรรมดา พิจารณาธรรมเช่นนั้นแล้วก็เกิดปัญญา จึงได้ถือตะเกียงเข้าไปยังวิหาร ตรวจดูที่นอน แล้วขึ้นบนเตียงจับเข็มหมุนไส้ตะเกียงลง พอไฟดับความหลุดพ้นแห่งใจได้มีแล้ว ได้บรรลุอรหัตผลแล้ว พระปฏาจาราเถรีเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์และทิพยโสต รู้ในเจโตปริยญาณ รู้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ชำระทิพจักขุ ทิพย์คือมองทะลุกิเลสได้ให้บริสุทธิ์ทำอาสวะกิเลสทั้งปวงสิ้นไปแล้ว เป็นผู้บริสุทธิ์หมดมลทินด้วยดี ต่อมาพระปฏาจาราเถรีได้หมั่นเพียรศึกษาวินัยทั้งปวง ที่พระศาสดาทรงบัญญัติไว้ สามารถทรงจำและกล่าวอ้างวินัยได้กว้างขวางได้อย่างชัดเจน ตรงตามจริงกระทั่งพระศาสดาทรงพอพระทัย ในคุณสมบัตินั้นจึงทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้ยอดเยี่ยมในธรรมด้านใดด้านหนึ่งว่า ปฏาจาราภิกษุผู้เดียวนี้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านความเป็นผู้ทรงวินัย